Hier dat ik erop zit te wachten om uitgestapt te worden, maar ja.
มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาดูวิธีทำ
Om hij die belasting
สับปะรด
nog niet waar
เห็นไหมคะ
Maar deze tool invullen blijkt dus dubbel elke dag.
สวยมากเลยค่ะสับปะรดร้านเนี้ย
Waar
เห็นไหมคะ
invullen waar je adresgegevens. En zo
ถ้าเราซื้อที่เขาปอกเสร็จแล้วนะคะ มันก็สะดวกแต่ว่าบางทีเราก็กินไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็เลยซื้อแบบนี้มาเผื่อด้วย นะคะ วิธี ง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะ ไม่เก่งนะคะ แต่ก็พอไปได้ นี่ขนาดนี้ยังฉ่ำให้เลยนะคะ เห็นไหมคะ
Aansprakelijk. Dat was een
เห็นไหมคะ
stap in de juridische
นี่คือการ
Nederlandse
ทำ
Franse Bretagne
สับปะรดของตัวเองแบบง่ายๆนะคะ ก็ตัดตูดเลยนะคะ
Moeder na een ruzie
ตัดตูดเลย
door een heg heen op de Britse buren, waarbij de ouders van het meisje ook
ฉ่ำมากเลยค่ะวันนี้
De
เห็นไหมคะ แค่2 วันฉ่ำมากเลยค่ะ
Groot feest in Almere. De spelers en trainers van voetbalclub
นี่เห็นไหมคะ ตัดหัวตัดหางแล้วนะคะ
De club promoveerde
ทีนี้เราก็จะมาดูตานะคะ
op FC Emmen.
ไม่เก่งแต่ก็พอโอเคนะคะ
Hebben zich verzameld op het Grote Plein in Almere.
เพราะว่าไม่ใช่มืออาชีพ แต่ว่าเราก็พอทำได้ อาจจะไม่เหมือน ท
Geschiedenis dat Almere City
ี่ร้านเขาทำนะคะ
Eredivisie. Ja, dat Almere, dat is qua inwoneraantal
โอ้โหฉ่ำมากเลย
Nederland. Heeft nu dus ook een voetbalclub in de Eredivisie. En dat wordt gevierd door de fans,
น่าจะหวานมากเลยนะเนี่ย
de ondernemers.
เห็นไหมคะทุกคน
Op deze warme dag
นี่คือการ
ijsje.
แทบจะครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยที่ปอก สับปะรดเอง เห็นไหมคะฉ่ำมากเลย
Even verderop vliegen deze Almere City Eredivisie shirts nog net niet over de toonbank. Gisteren na de promotiewedstrijd werden er snel 500
เห็นไหมคะนี่แล้วก็เลาะตาออกไปแล้ว
Ze ging open.
เห็นไหมคะนี่
Deze mevrouw heeft geluk, ze heeft de allerlaatste te pakken.
ถ้าเราไปซื้อที่ร้านเนี่ยเขาจะเอาออกเยอะมันเป็นเครื่องนะคะ มันจะออกไปมากเลยเหลือนิดเดียว
De Almere
แต่ว่ามันสะดวก
van de promotie en
แต่ถ้าเรามาทำเองอย่างเงี้ย เราจะได้เห็นว่า เออ
En die vieren ze nog de hele avond.
ไม่ได้กินได้นานนะคะ ถ้าเราซื้อมาเนี่ยเก็บไม่ได้นานนะคะ
In Editie NL. Wetenschappers
เราซื้อมาวันเสาร์นี่นะคะอันเนี้ย
Taurine het
เห็นไหมคะ ไม่เก่งนะคะ แต่ก็
Bij dieren.
พอไปได้
Bij mensen.
อุ้ยน้ำฉ่ำมากเลยค่ะ
Jonge Margreet.
นี่คือสับปะรด ต่างใต้ก็เรียกว่ายานัดนะคะยานัดค่ะ ร้อยๆค่ะร้อยๆค่ะยานัด ฉ่ำมากเลยค่ะ อากาศร้อนๆนะคะ อากาศร้อนๆนี่ได้แรงนะคะ แต่ว่าต้องใช้ตู้เย็นนะคะไม่ใช้ตู้เย็นมันอีไม่จุดช้ำนะคะแต่ใช้ตู้เย็นนี่ร้อยหลักเนี่ย ร้อยแรงค่ะ
Dit programma wordt mogelijk gemaakt door Unibet,
เห็นไหมคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ
partner van Glory.
ทีนี้เราก็เปิดน้ำใช้นะคะเปิดน้ำล้างสักนิดเพราะว่า มันอี เป็นอย่างนะคะ ถึงแต่เราเปิดปนีได้เรื่องมันอีหันและแก่ดีแล้วค่ะ ถึงทีนี้เราก็อีทำเลยนะคะ เก็บก่อนนะคะเก็บก่อนนะคะที่ไม่ใช้นี่ เห็นไหมคะ ถึงปนี้เราก็มาทำเลยนะคะ นี่ มาตัดเป็นชิ้นเลยนะคะ ช่วยไหม ช่วยไหมคะ ช่วยมากเลยค่ะ นี่ วันนี้แรงบ้านเองนะคะ วันนี้แรงบ้านเองนะคะ วันนี้ไม่แรงกลางนะคะแรงบ้านเองค่ะ เพราะว่า อยากอีแรงมานานแล้วนะ นี่วันนี้แรงออกเต็มทีเลยกับบ้านเองนะคะ ผมไม่มีใครแรงด้วยถึงกับไม่ค่อยได้แรงนะคะ นะ นี่วันนี้ พอถึงยานัดแล้วนึกถึงที่บ้านถึง นั่นแหละ นี่ คนเราไม่ว่าอยู่ไหนนะคะมันก็ต้องนึกถึงบ้านเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ น่าทานไหมคะ ถ้วยๆเลยค่ะ นี่ถ้วยๆเลยนะคะ ช่วยมากเลยค่ะ ว่านฉ่ำเลย นี่เห็นไหมคะ แล้วว่าเปื่อนๆนาอีนกันเลยค่ะเดี๋ยวให้เล่นะคะ นี่ค่ะ นี่เลยกับกองทักฮิตนะคะ แล้วกับกองทักฮิต เห็นไหมคะ นี่ น่าทานไหมคะ โอ้ช่วยมากเลยค่ะ นี่ฝีมือปอกเองนะคะวันนี้ ฉ่ำๆเลยค่ะ